ชิดกันอีก
อ่ะ
ค่ะ
เออชิดกันอีกเออ
ใช่กันสรุปเป็นอะไรเป็นเมื่อกี้พูดบนเวทีเป็นอะไรมุกยูโรยูโรมุก
เออ เป็นอะไรเป็นมุกโลอ่ะรู้สึกยังไงคะ
ครับ <laughs> เอาเป็นนักข่าวด้วยเหรออะไรเชิญได้ครับรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงคือรู้สึกเรื่อง
มีนางเอกคนใหม่
อ๋อ
เออ
รู้สึก
แย่
เฮ้ย
มันเครียดมากเลย
มันเป็นโอกาสอะเนาะ
รู้สึกประทับใจและก็ดีใจมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับมุกวรนิษฐ์ครับ มัน
ทำไมล่ะ
ผมเป็นคนจริงจังตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เอา
เออ
พี่ๆหลายๆคนก็น่าจะทราบว่าผมเป็นคนค่อนข้างที่จะจริงจังกับสิ่งต่างๆเอา
พี่ไม่ทราบพี่เพิ่งรู้วันนี้แหละ
เพิ่งรู้วันนี้แหละ
พี่เพิ่งรู้วันนี้พี่ขอโทษ
เอา เข้ามาด้วยกัน
แต่เมื่อกี้บอกว่าเป็น comedy นี่ละคร
ฮะ
ละคร comedy
เราทำไมดีครับผมแต่ชีวิตจริงเป็นคนจริงจัง
ไม่งั้นพี่ถามกันย้อนกลับไปกระบวนการการตามข่าวเปลี่ยนตัวนางเอกมันเกิดขึ้นอะไรยังไง
ครับ
ใช่
ครับผมเหตุการณ์ก็คือต้องบอกว่านางเอก คนเก่าเนาะคนเอกคนเก่าก็คือพิงพลอยปภาวดีนะครับผมก็ มีปัญหาทางสุขภาพครับก็เลยต้องปรึกษากับทางค่ายแล้วก็ปรึกษากับทางช่อง 7 HD ว่า เขาต้องพักรักษาตัวค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเหมือนกันก็ระยะเวลาได้ประมาณแบบ ก็เกือบครึ่งปีเหมือนกันนะที่เรามีโอกาสได้คุยกันได้โทรหากันนะครับเพราะรู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเราต้องหยุดรอเนี่ยเขาในส่วนผมก็รู้สึกว่าผมสามารถรอได้นะเพราะว่ามันสามารถที่จะไหนๆเราก็แบบนานๆเราจะได้มา มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกรอได้แต่ทางไม่ว่าจะเป็นทางค่ายหรือว่าทางช่องเนี่ยทางพี่พลอยก็เลยปรึกษาว่ามันไม่สามารถรอได้เพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็ต้องดำเนินกันต่อไปนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีนักแสดงหลายคนไม่ว่าจะเป็นทีมผู้จัดหรือว่า
อืม
ทีมนักแสดงรวมไปถึงทีมงานทุกคนอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องเกิดเหตุการณ์ที่ว่าถ้ามันรอไม่ได้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนครับผม
เราได้คุยกับพิงพลอยแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจก็ขอก็คุยในเรื่องของสุขภาพนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เขาแหละก็ขอให้เขาหายไวๆนะครับถ้ามีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบทอะไรอื่นๆเนี่ยที่พวกมันเข้ามาแล้วมันตรงกับพวกเราทั้งสองคนก็อาจจะได้กลับมาเจอกันอีก
ทั้งคู่มีความเสียดายเกิดขึ้นเหมือนกัน
ถ้าจริงๆก็เสียดายมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าเรามีโอกาสร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เราจะ <laughs> ได้รู้สึกแบบจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งครับแต่ก็เหนือสิ่งอื่นใดแหละในเรื่องสุขภาพครับผมก็คิดว่าเขาก็ คิดถูกแล้วแหละที่จะควรไปรักษาสุขภาพก่อนถ้ามันเกิดเหตุอะไรที่มัน หนักขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะแก้ไขไม่ได้เพราะว่าอายุก็ค่อนข้างที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
พอมีการเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยเราแอบกลัวกลุ่มแฟนคลับเดิมแบบเขาจะแบบเออยังไงไหมอะไร
ก็เป็นห่วง ถามว่ากลัวไหมเหรอผมว่าแฟนๆน่าจะเข้าใจ อยู่ด้วยกันเถอะ
อยู่ได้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 
ผมว่าแฟนๆก็น่าจะเข้าใจแหละในเรื่องของสุขภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นทางช่องก็ออกมาประกาศแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่สุขภาพจริงๆทางพี่พลอยก็ออกมาพูดแล้วครับผมก็
คือมันไม่มีดราม่าใดๆเกิดขึ้น จ้ะ
ดราม่าไม่ผมว่าไม่น่าจะมีดราม่านะในเรื่องของสุขภาพเนาะหลายๆคนก็ต้องเลือกสุขภาพตัวเองอยู่แล้ว
อย่างข่าวค่อนข้างใหญ่หลายคนก็จะแบบเหมือนรู้สึกว่าอ้าวปิดตำนานยูโรพิงพลอยหรือเปล่า
ครับผม ปิดตำนานยูโรพิงพลอย
เพราะว่าเราไปคู่ขวัญกันมาตลอด
ตลอดเหรอเคยเล่นมาแค่เรื่องเดียวนะแต่ก็ได้
แต่คนก็จะ
รับการตอบรับเป็นอย่างดีเหนื่อยไหมลูกเดี๋ยวถือให้ก็ได้
ไม่เป็นไร
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
ฮะ ก็ร่วมงานกันมาหนึ่งเรื่องเนาะแต่ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเนาะสำหรับเรื่องยูโรพิงพลอยแล้วการกลับมาครั้งนี้หลายๆคนก็ คาดหวังแหละคาดหวังอยากจะชมอยากจะรอดูอยากจะคอยติดตามอยากให้กำลังใจแต่ว่า ผมว่าในเรื่องของปิดเลยไหมก็ถ้าสมมติว่าพี่พลอยหายดีแล้วบทอะไรเข้ามาที่มันแบบมีโปรเจกต์ที่เหมาะสมกับเราสองคนอ่ะ มันกลับมาได้อยู่แล้วครับก็อยากฝาก เป็นกำลังใจให้พี่พลอยหายไวๆแล้วกันครับผมก็เป็นกำลังใจให้เสมอแล้วก็มีโอกาสจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครับ
แล้วเป็นไงพอเป็นนางเอกคนนี้เรา เขาจะต้องมีการช่วยเลือกไหมหรือว่ายังไงหรือเขาส่งให้เราเลือก
ผมไม่ได้มีอำนาจมากมายขนาดนั้นในช่อง HD ผมก็แค่เป็นนักแสดงธรรมดาคนหนึ่งครับผมก็ผู้ทางผู้ใหญ่แหละก็หา นักแสดงที่เหมาะสมกับบทเรื่องนี้ครับผมก็ไม่รู้ไปเฟ้นหาทางไหนนะครับได้นางเอกคนสวยคนนี้มา
อ่า
ก็ดีใจมากๆครับก็ พร้อมที่จะทำงานแล้วก็ยินดีมากๆด้วยประสบการณ์ของมุกอะเนาะผมก็เชื่อว่า ละครเรื่องนี้มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายๆคนก็ น่าจะได้ชมเคมีใหม่ๆสำหรับละครเรื่องนี้
เรารู้เมื่อไหร่ว่าเป็นมุกพอรู้ว่า
ค่ะ
รู้เมื่อไหร่
เป็นมุกรู้สึกไง
รู้อาทิตย์ที่แล้ว
ที่แล้ว
ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
จริงป่ะ
จริง
เรื่องจริง
อันนี้เชื่อเพราะตาแป๋วจริง
เพราะว่าก็
เพราะว่ามุกก็รู้อาทิตย์แล้ว
รู้พร้อมกัน
อ้าวเหรอ มันเอาปัจจุบันเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวมีเวลาพิจารณาบทอยู่แป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ โอเคพอมาปุ๊บลุยเลยแล้วก็ขึ้นเลยขึ้นนี่เลย
ตามชื่อเพลงเลยจะมาไม่ทันตั้งตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะมาอย่างนั้นเลยอะค่ะเออมาทันเวลาพอดีอะค่ะรู้ใจอะ
มา อยากจะรู้ใจครับ
เออ
ไม่งั้นมุกพอรู้ว่า ได้แบบว่าโดนมันรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อก็จริงๆตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบเขาเห็นว่าเอ้ยบทนี้แบบ มันเป็นเราได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำให้เต็มที่ให้กับช่องเจ็ดค่ะ
กับบทนี้เองมันมีความท้าทายยังไงบ้างมุกถือว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ใกล้เคียงเราเหมือนตัวชีวิตเราเหมือนกัน
จริงๆมุกว่าเป็นการท้าทายในฐานะแบบการร่วมงานกันครั้งแรกมากกว่าแบบว่าเออมุกไม่เคยร่วมงานกับช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เออเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบมีไปหลาย location มากๆแต่ถ้าทุกคนได้ดูอ่ะก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยไปโผล่นั่นไปโผล่นี่ไปโผล่นู่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบใหม่ๆแล้วก็คิดว่าสนุกแน่นอนโดยเฉพาะมันเป็น comedy ด้วยจริงๆ comedy ไม่ได้แปลว่าแบบ ไม่เหนื่อยนะน่าจะแบบน่าจะลุยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เราติดตามงานผลงานคุณยูโรมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ติดตามผลงานคนยูโรอะ
ผ่านมา
ต้องมีการไปเช็ค
ก็ดูกับพี่สนยุคอ้าว
การจะร่วมงานกับใครก็ต้องเช็คกันไหม
เออจะเช็ค
เป็นยังไงบ้างติดตามผลงานเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็แบบเป็นสาววายอยู่นิดนึง
ต้องไปดูว่าไอ้นี่มันเล่นยังไงวะ
<laughs> ก็จริงๆแบบจริงๆก็แบบมีรู้จักเขาอยู่แล้วค่ะว่าคนนี้คือยูโรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่ไม่เคยเจอกันเฉย
พอเจออะไรใหม่ๆแล้วมันเก่งไหมมุก
อะไรนะคะ
มันเกรงไหมว่าเจออะไรใหม่
อะไรใหม่ๆเก่งไหม
มัน มุกเป็นคนที่เกรงมากๆอยู่แล้วเวลาแบบก่อนที่จะแบบเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามที่จะแบบละลายพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนานค่ะ
ๆยูโรล่ะเกรงไหม
เป็นยังไงบ้าง
เกรงเกรงเกรงเลยแหละ
เออ
ครับเก่งก็มาแรกก็ ผมก็มีโอกาสได้คุยกันก่อนเนาะแล้วก็มาเจอกัน
ใช่ค่ะ
ก็มี fitting กันแล้วก็มีเวิร์กช็อปกันเล็กน้อย ก็มีความเกร็งๆนะช่วงแรกแต่พอได้สังเกตการพูดคุยเขาการคุยกับทีมงานอะไรเงี้ยเรารู้สึกก็เป็นคนที่ friendly นะน่าจะไม่ยากอะไรเรารู้สึกมันก็ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ก็เลยสนุกสนานแล้วตอนนี้ก็คิดว่าไม่น่ายากอะไร
แสดงว่ามันไม่คุ้นมือ
ครับ
หมายถึงว่าไม่คุ้นเคย
ใช่
โอ้โหใครก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
เป็นดารามาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆได้มาร่วมงานกับเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความประหม่าความกลัวบ้าง
นี่เขาบอกว่าเป็นแบบพระเอกเบอร์ต้นของช่องเจ็ด
เออ
อุ้ยการที่เราจะมา
นู่นเบอร์ต้นเขานั่งอยู่นู่น
ก็ต้นการที่เรามาเจอเขามันก็ตื่นเต้นนะเราก็เป็นแค่ตัวเล็กๆแล้วมาเจอแบบเขาเฟมัสมาก
อ่า
No no no
อ่ะ
อ่า
มาอวยกันทำไมเนี่ยผู้จัดครับฝากเนื้อฝากตัวเรื่องหน้าด้วยนะครับ
อันนี้เราจะได้เห็นเมื่อไหร่
ค่ะ
เรื่องนี้
เรื่องนี้โอ้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยครับก็ต้อง
ค่ะใกล้ๆแล้ว
รอคิวต่างๆที่มันลงตัวแล้วก็อาจจะพร้อมถ่าย
เพราะว่าแบบคิวพระเอกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบยาก
ยาก
เหรอครับ
แต่เคมีคือจะไปเป็นมุกยูยูมุก
ก็แบบว่าให้ดูจากการกรีดอายไลเนอร์
เออ
เอานี่กรีดมาด้วยเหรอนี่ไม่ได้กรีด
ไม่ได้คอนแทคเลนส์
อ่า
อ๋อนี่ไม่ได้ใส่นะ
อ่า
อ๋อไม่ได้ใส่ในตาธรรมชาติอ่ะ
ครับ
ยูโรคิดไงพอเราไปเล่นซีรีส์วายด้วยเราพอมาเล่นอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง
แฟนๆเราว่ายังไงบ้าง
ผมว่าแฟนๆพร้อมที่จะติดตามผลงานของผมอยู่แล้วแหละครับผมในเรื่องนี้เนาะผมก็ ด้วยความที่เรา เตรียมมาว่าเราเป็นนักแสดงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในทางค่ายหรือทางช่องเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่อง ผลงานต่างๆที่มันเหมาะสมกับเราครับผมก็เลยไม่ได้คิดในเรื่อง ว่าเราสามารถเล่นชายชายได้หญิงหญิงได้เราต้องเลือกทางเดียวกันผมคิดว่าไม่อาจจะยังครับผมในมุมของนักแสดงก็พร้อมที่จะรับบทบาทใหม่ๆที่ท้าทายและไม่เคยเล่นแล้วก็ที่ตัวเองอยากเล่นด้วยครับ
มาทางนี้ก็ไปถึงผู้จัดเหมือนกันไงคะ
ครับก็ที่เล่นนี้ก็ดีใจเหมือนกันเผื่ออนาคตได้ไปเล่น
<laughs> อ๋อ
แหม
เล่นผลงาน
ต่อยอดต่อยอด
แห
ครับ
เหรอ
ต่อยอด
ม อืม
อายูโรอีกประเด็นที่เขาบอกว่าพี่พลอยไม่ได้ไปต่อเพราะว่าแบบจะหมดสัญญาแล้ว
โอ้เรื่องนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบแต่คิดว่าน่าจะมีสัญญาอยู่นะครับ ครับไม่ทราบต้องรอถามพี่พลอยดีกว่าครับ
อันนี้มีการอัปเดตอะไรกับตัวเขา
ผมไม่ได้ถามเรื่องสัญญาอะไรเขาเลยครับก็คุยแต่เรื่องว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างแค่นั้นครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไหมถ้าแบบโอกาสการจะไปต่อสัญญา
ผมว่าในเรื่องนี้น่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าในเรื่องนี้มันเราถ่ายทำกันไปแล้วมันน่าจะเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆที่ พี่พลอยป่วยจริงๆไม่น่าจะเกี่ยวกับสัญญาอะไร ครับผม
ฝากแล้วกันฝากละครค่ะ ฝากละคร
ละครหน่อย
ครับฝากแหวนรักข้ามเวลาด้วยนะครับผมก็เป็นเคมีใหม่ๆนะที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผมหรือในส่วนของมุกได้มาเจอกันครั้งแรกแล้วก็มุกอยู่ในหน้าจอช่อง 7 HD แล้วนะครับผมก็ฝากติดตามดูนางเอกดูความสามารถในการแสดงของเขาว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ กดดันก็อย่ากดดันสิ
ฮะ
ต้องใหญ่กว่า
ส่งใหญ่ทำไม
ต้องใหญ่กว่า
ดูความสามารถดูทักษะการแสดงที่ประสบการณ์มากกว่า 13 ปีจะมาอยู่ที่
ว้า
เขาศึกษามา
ช่อง 7 HD ครับผมก็รอชมครับรับรองสนุกแน่นอนนะฮะ
เออ อ่ะเรามารอดูพระเอกเบอร์ต้น ของช่องเจ็ดกันนะคะเรามารอดูกันว่าความสามารถที่เขาแบบว่าอยู่ในวงการมาราว10 ปีเนี่ยค่ะ
10 ปีแล้วยังไม่ถึง
เจ็ด ก็จะแบบว่าโอ้โหเราต้องปลดปล่อยความสามารถมาในเรื่องนี้นะคะแหวนรักข้ามเวลาเราต้องดูกันเลย
จับตามองได้เลย
จับตามองได้เลยนะคะในส่วนของพระเอกค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ
อะไร
ขอบคุณค่ะ insert ก่อนนะคะ insert ก่อน
อันนี้เหมือนถ่ายละครจริงๆเนอะ
เหนื่อย